ช่อง 4 ทีวีประชาชนขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดมหาโพธิญาณชัยสถานมงคลหรือวัดบ้านเมยตำบลดงลิงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันอาทิตย์ที่ 12 และวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้โดยมีพระครูวรกิจสารธรรมประธานฝ่ายสงฆ์และท่านพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีประธานฝ่ายฆราวาสวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมร่วมขบวนแห่ผ้าป่าตั้งฉลองพร้อมมหรสพสมโภชคอนเสิร์ตลูกทุ่งวงใหญ่ศิลปินรับเชิญสันติดวงสว่าง
ฉันรักเธอยิ่งกว่าใคร ยิ่งกว่าใคร กว่าใครในพื้นลา รักเธอมากเหลือ ยิ่งกว่าเสือรักป่า ยิ่งกว่าดาวรักฟ้า ยิ่งกว่าปลารักน้ำ
พิมพาพรสิริ
ทุกมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกินเมื่อรู้ว่าเงิน ไม่มาถึงเมีย
หญิงลีศรีจุมพล
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
ชุติมาหลานยะโม
สวนแตงแห่งนี้น้องมีความหลัง ก่อนเคยโด่งดังสาวครวนสวนแตงดังแรงลือลั่น
อึ้งยงการระวี
ไม่ใช่จะเดินมาเอื่อยๆไม่ใช่จะคลานมาเฉยๆที่มาเรื่อยๆนะเขาเลื่อยมา
จันทราธีรวรรณ
คอยเพียงเธอฉันคอยฉันคอย จิตใจเลื่อนลอยฉันคอยแต่เธอ
พร้อมทีมพิธีกรดำเนินรายการจากช่อง 4 ทีวีประชาชนชมฟรีมีของแจก วันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมเข้าร่วมทอดผ้าป่ามหากุศลชมขบวนแห่บั้งไฟและแข่งขันจุดบั้งไฟชิงถ้วยพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรพลาดไม่ได้งานมหาบุญมหากุศลร่วมบริจาคปัจจัยสมทบทุนสร้างอุโบสถเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาที่ชื่อบัญชีนายนิคมบุญวิเศษธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลพลาซ่ารัตนาธิเบศร์บัญชีออมทรัพย์เลขที่ 7 9 5 0 1 8 4 4 3 4 หรือร่วมเดินทางสอบถามข้อมูลที่โทร 02 969 2255 อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 12 และวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้ ร่วมทอดผ้าป่ามหากุศลที่วัดบ้านเมย ตำบลดงลิง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ 4 Channel ช่อง 4 ทีวีประชาชน ถ่ายทอดตลอดงาน